ครับผม สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาครับผม มาคั้นน้ำผึ้งกันครับ ขวดยังไม่มาหรอกแต่คั้นรอไว้ครับผม หยดน้ำผึ้งไว้ นี่ครับ น้ำผึ้งทั้งหมด ไม่เยอะครับผม มีแค่นี้ หายากครับ เดี๋ยวดูครับผม จะได้เท่าไหร่ นี่ครับ อุปกรณ์ ผ้าขาวบางสามชั้นครับผม เนี่ย ไว้ข้างล่าง แล้วก็ตะแกรงไว้ข้างบนครับผม อุปกรณ์เอาไว้คั้นน้ำผึ้งโดยเฉพาะครับผมไม่ได้ใช้ปนรวมกับอะไรครับ แล้วก็ถังใส่ นี่ครับ แล้วก็เทน้ำผึ้งลงเลยครับ นี่ครับ สะอาดปลอดภัยแน่นอน ใส่ถุงมือทุกครั้งครับผม ไม่ต้องกลัวเรื่องความสะอาด เพราะผมเน้นอยู่แล้วครับ ทำให้คนทานครับผม เรื่องความสะอาดไม่ต้องกลัว มาครับ หัวแรกลงเลยครับผม มีด ปาดเลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับผม เรื่องความสะอาด ทุกอย่างทำ อุปกรณ์ทุกอย่างเฉพาะคั้นน้ำผึ้งอย่างเดียวครับผม อืม ก็ถุงที่เอามาใช้ก็ไม่เคยได้เอาเอาไปรีไซเคิลใช้อีกนะครับ เพราะว่าปาดแล้วใช้อะไรไม่ได้แล้วครับ มาถึงไม่เคยแกะครับผมใช้มีดปาดอย่างเดียว นะครับ ดูเลยครับ ตรงนี้ก็พอแล้วครับ วางไว้ก่อนครับผม แล้วค่อยมาเก็บทีหลัง เก็บแม่เขาออกไว้ข้างๆครับผม เกสรที่ติดมาแล้วก็เล็ม ไม่ได้คั้นครับผม เล็มออก คัดออก ไม่มีลงไปแน่นอนครับเกสร ให้ลงน้อยที่สุดครับ เพราะน้ำผึ้งจะได้ใสสะอาด เล็มไว้ข้างๆ พอไม่มีแล้วเราก็สับเลยครับ สับแล้วหั่นหั่นไว้ นี่ครับ หั่น หั่นให้เล็กไว้ครับผม นี่มีแม่ก็หยิบไว้ นี่ครับ แล้วเขาก็จะหยดลงเองครับผม ครับ ไปก้อนที่สองเลยครับ ก้อนที่สองนี่ก็ใหญ่ครับผม เดี๋ยวมันมีสองถุงครับ ถุงซ้อน ออกนะครับผม ถุงซ้อนถุงซ้อนกันรั่วอันนี้ไว้ใส่ขยะครับผม อืม ช่ำๆ หอมเลยครับ โอเคครับผม เอาไว้มาเก็บทีหลังครับผมวางไว้ก่อน เก็บแม่ออก พวกนี้ที่มันลงนี่ก็คือ เราปล่อยเขาก็ไม่ไปแล้วครับเพราะมันโดนน้ำน้ำหวานแล้ว ในเกสร เหน็บไว้ข้างๆ เพราะว่าบางทีมองไม่เห็นครับมันเล็มไม่หมด นี่ครับปล่อยเขาจดเองเกสรก็ไม่ลงครับผม เพราะมันติด มันติดไอ้นี่อยู่ครับ ติดผ้าขาวบางสามชั้น เกสรลงน้อยครับผมแต่เกสรทานได้ก็เป็นยา เทียบเท่าน้ำผึ้งเลยครับเกสร รสชาติก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนครับผม นี่ครับเล็มเกสรออกหน่อย ปาดวางไว้เลยครับ นี่ครับ ผมจะไม่คั้นทีละเยอะครับผมคั้นประมาณนี้ครับผม สะสมมาได้ประมาณไหนก็ คั้นวันละนิดวันละหน่อยไปครับ ถ้าคั้นเยอะอุปกรณ์เราไม่ไม่เพียงพอครับ นี่ครับ นี่ สวยๆเลยครับน้ำผึ้งฉ่ำๆ เราทำวิธีนี้เราจะเห็นหมดครับผมเกสรมีไม่มี นี่ครับหมด ครับผม ไอ้ตัวพวกนี้เราคัดออกแล้วเราก็บีบได้เลยครับ บีบเอาเฉพาะน้ำก่อน นี่ครับ สะอาดแน่นอนครับผม พอเราคัดออกแล้วเราก็บีบได้เลย นะครับ วางไว้ตรงนี้ ตรงไหนมีแม่เราก็หยิบออก นี่ครับ ผึ้งสดๆ เกสรวางไว้ครับผม ครับ อืม ฉ่ำครับผม เริ่มหนาวแล้วนะครับฝนไม่มีแล้วครับ วันนี้ออกไปแป๊บหนึ่งได้รังเล็กๆรังเดียวครับผม ได้รังไม่โต แล้วก็มิม แต่มิมผมไม่ได้คั้นรวมกันนะครับมิม ขายเป็นก้อนครับผมหรือจะให้คั้นก้อนนี้บอกได้ครับบางคนก็ คั้นไม่เป็น แต่ผมจะไม่เอามารวมกับผึ้งหลวงนะครับมิม มาอีกถุงเลยครับ ถุงเล็กก่อน เล็กก้อนน้ำผึ้งหลวงครับผม ผึ้งหลวงรังเล็ก เล็กก็ต้องเอาครับผม กดหาเจอแต่ละรัง เพราะบ้านผมไม่มีต้นผึ้งครับผม ต้องขยันหาเอง อืมมาครับผม ปาดเลย เริ่มลมหนาวแล้ว เกสรก็ปาดออกครับ นี่ครับ ก็วางเหน็บไว้เลย เดี๋ยวเขาก็ไหลลงเองครับผม ไม่ต้องไปคั้น ส่วนที่มีเกสร เล็มแม่ออก นี่ก็เกสรนิดนึง แล้วก็ ปาดออกเลยครับ นี่ครับ หมดแล้ว คั้นเลยครับ นี่ครับ น่าจะได้อยู่ สามสี่ ขวดครับ คำนวณดูนะ ที่ผมกากาไว้ แล้วก็ที่เหลืออยู่บนบ้านก็มีอยู่ สองขวดกว่าๆเกือบสามขวด ที่คั้นแล้ว มาครับ ถุงครับ อีกถุงเลย ถุงนี้สองลังครับผม นี่ลังเล็ก นี่ลังใหญ่ฟอครับผม น้ำนิดเดียว แต่ก็ต้องเอามาครับผม ขึ้นไปแล้ว นี่ กรีดถุงก่อนครับ บีบไม่ลง พอ ไม้ก็มีครับผม นี่ครับ ฝ่อได้น้ำฝั่งเดียวเนี่ยครับ อีกฝั่งหนึ่งฝ่อครับผม นี่ครับ ฝ่อเยอะเลย บีบแล้วครับผม จะได้ไม่อมน้ำผึ้งที่เราคั้นไปแล้ว พอได้เพิ่มเติมกัน ถ้าเต็มๆรังนี้ สองสามขวดได้ครับ ก้อนใหญ่ ตรงเกสร ออกไป อันนี้แดงหน่อยก็ยังดีครับผม นี่บีบไป พอ นี่รังเล็กครับผม เดี๋ยวเล็มแม่เขาก่อน แล้วก็เล็มเกสรก่อน นี่เกสรปนอยู่ หมดแล้วครับ บีบได้เลย วางไว้ครับ แล้วปล่อยไว้เย็นๆ ตอนเย็นๆครับผมนี่ก็ประมาณบ่าย บ่ายโมงครับผม แล้วเย็นๆแล้วค่อยมา มาเปิดแล้วก็กรองอีกรอบนึงครับผมกรองแล้วก็กรอกขวดเลย นี่ครับขูดออกหน่อย ติดมือเยอะ โอเคครับ ถอดถุงมือ ครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนครับผมนี่ วางเขาไว้แล้วเขาก็หยดลงเองเรื่อยๆครับผม เนี่ยขนาดทำเพิ่งเสร็จก็ลงไปเยอะแล้วครับ ขนาดผ้าขาวบางสามชั้นนะครับเนี่ย เราจะกรองอีกรอบนึงครับผมผ้าขาวบางอีกสี่ชั้นครับผม นี่ครับปิดฝาไว้เลยครับผม กันแมลงลง แล้วก็ตั้งไว้เลยอย่างนี้แหละครับ